สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะมาเทรด robot เทรดให้ดูนะครับผมก็ เราไปคลิกตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะตรงกลางสุดข้างล่างคำว่าเทรดนะครับแล้วก็เราไปเปลี่ยนโหมดนะครับเปลี่ยนโหมดตรงนี้เปลี่ยนโหมดเทรดนะครับจากก่อนหน้านี้เป็นโหมด manual นะครับเรามาเปลี่ยนเป็นเทรดตรงนี้นะครับเพื่อนๆตรงนี้เลยข้างล่างนะครับแล้วตอนนี้ผมจะเปิดออเดอร์แล้วนะครับผมจะเปิดออเดอร์ผมเปิดไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับตอนนี้ผมจะมาคลิกตรงนี้นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็เมื่อกี้ผมเปิดไป หนึ่งพัน ดอลนะครับแต่ว่าได้แค่ครึ่งหนึ่งนะครับผมนะครับได้ประมาณสักไม่ไม่เยอะนะครับผมนี้ตอนนี้ผมจะเปิดหนึ่งร้อยเลยนะครับผม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยที่เงินที่มีอยู่ในพอร์ตนะครับก็ อ่าตอนนี้นะครับผมเปิดแล้วไม้ล่างผมกำไรอยู่นะครับตอนนี้ robot มันจะวิ่งให้ผมเองนะครับผมผมผมไม่ต้องไปเฝ้าดูนะครับตอนนี้นะครับผมเปิดมาแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับหน้าตาจะเป็นยังไงเพื่อนๆลองศึกษาต่อนะครับผมตอนนี้ เหวี่ยงนะครับกำไรอยู่สองดอลแล้วนะครับเพื่อนๆนะส่วนนี้นะครับเดี๋ยวมันจะดีดเข้ามาให้นะครับเมื่อเวลามันปิดออเดอร์นะครับมันล็อกคำสั่งนี่คือต่อปี สามพันห้าร้อย ก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับเพื่อนๆก็เพื่อนๆลองศึกษาดูนะครับอ่าโอเคตัวบนเมื่อกี้ติดลบใช่ไหมครับตอนนี้พลิกเป็นบวกแล้วนะครับพลิกเป็นบวกแล้ว นะครับ robot มันจะเทรดขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงให้เราด้วยนะครับผมก็ เพื่อนๆลองศึกษาต่อเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าผมเองก็เพิ่งเปิดมาไม่กี่วันนะครับแล้วก็วันนี้อยากจะมาเปิดสดๆให้กับเพื่อนๆดูนะครับไม้บนสุดรายละเอียดนะครับถ้าเราปิดเราก็กดตรงนี้ได้นะครับถ้าเรากดปิดเราก็กดตรงนี้ได้นะครับเรื่องการใช้ละเอียดเนี่ยผมยังไม่ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อนๆกดปิดได้เลยหรือถอนถอนกำไรเราก็ถอนตรงนี้นะครับเรากดถอนได้นะครับเห็นไหมกำไรมันเกิดแล้วนะครับกำไรอ่ากำไรเกิดแล้วนี่คือกำไรเปิดแล้วเปิดเปิดไม่นานนะครับเพื่อนๆนะ นี่คือกำไรเกิดแล้ว ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะครับวันหนึ่งมันเหวี่ยงไล่เป็นร้อยรอบพันรอบนะเพราะไม่แน่ใจว่าเขาเขาเล่นคราฟกี่นาทีนะครับผมด้วย robot นะครับก็ลองศึกษาต่อถ้าเรากดต่อนะครับเหรียญก็จะดึงออกมา ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะครับผมอาจจะมีค่าคอมค่าอะไรด้วยนะเพื่อนๆลองศึกษาต่อเพิ่มเติมนะครับแล้วรายละเอียดต่างๆนะครับผมรายละเอียดต่างๆก็มาดูโซนนี้อ่ารายละเอียดต่างๆดูอะไรบ้างนะครับเรียบร้อยครับแสดงว่าตัวมันวิ่งแล้วนะครับผมโอเคครับสามสิบแปดแล้วนะครับเพื่อนนะมันวิ่งนะครับผมนะครับก็ตอนนี้ห้าดอลบวกสองดอลด้วยนะครับผมก็ babydoge มันขึ้นแรงนะครับตัวนี้ก็สามารถฟันกำไรได้หลายรอบนะครับเพราะว่ามันกรอบแคบๆนะครับผมสมมติว่าวันนี้ babydoge ซื้อเสร็จปั๊บวิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะตัวนี้อาจจะได้ไม่ดีแต่ได้ดีตอนที่ตลาดที่มันขึ้นขึ้นลงลงนะครับมันกินหลายรอบนะครับมันฟันวันละหลายเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ก็มีความเสี่ยงเช่นกันนะครับลองศึกษาเพิ่มเติมครับผมคลิปนี้มาอัปเดตเพิ่มเติมสั้นๆนะครับ